สวัสดีค่ะ แล้วพบกับครูมิ้นวิชาภาษาจีนต้าเจียเฮาสวัสดีทุกคนนะคะ นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 4 ทั้งโรงเรียนวัดพลมณีและโรงเรียนขุมทองนะคะ ก็ตั้งใจเรียนที่ครูมิ้นนั้นได้โพสต์เอาไว้นะคะครูมิ้นก็ตอนนี้นะคะก็จะได้อัดไลฟ์สดนะคะเมื่อวันที่ 20 นะคะครูมิ้นก็จะยกตัวอย่างเขียนวันที่ให้ดูนะคะ นักเรียนก็จดใส่วันที่ทุกครั้งเลยนะคะ สมมุติว่านักเรียนเรียนวันที่ 20 นักเรียนก็ใส่วันที่ 20 นะคะ เดือน 8 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนปีด้วยนะคะ2021年นะคะ เขียนวันที่ทุกครั้งวิชาภาษาจีนนะคะ20号8月2021年นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ขึ้นเรื่องต่อเลยค่ะ เขียนหัวข้อว่าสถานที่นะคะ สถานที่ สถานที่ที่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ ตี้เตียน นักเรียนอย่าลืมเขียนหัวข้อนะคะ ตี้เตียน ตี้เตียนนะคะ แปลว่าสถานที่นั่นเอง ตี้แปลว่าพื้นดิน เตียนแปลว่าจุดหรือว่าแลนด์มาร์ค หรือว่าแปลว่านาฬิกา โมง ยาม คนจีนนะคะ ให้สัญลักษณ์เนี้ยเหมือนเรือใบนะคะคำว่าเตียนนะคะ เหมือนกับว่าสมัยก่อนนั้นคนจีนนะคะออกเดินทางด้วยเรือนะคะ ก็เนี่ยสังเกตสัญลักษณ์จะเหมือนเรือใบนะคะ ออกเดินทางตามหาสถานที่ต่างๆนะคะ ท่องเที่ยวตามสถานที่แผ่นดินต่างๆ ตี้แปลว่าพื้นดินนะคะนักเรียนก็วงเล็บไว้ด้วยนะคะว่าเป็นครั้งที่2ที่เรียนนะคะเออแปลว่า2นะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ก็จะเริ่มข้อที่ 7 นะคะ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปนะคะ ข้อที่ 1 e จำได้ไหมนะคะ ข้อที่ 1 เราเรียนอะไรกันเอ่ย ข้อที่ 1 นะคะ เราเรียนคำว่า เฟยจีฉาง ข้อที่2นะคะ ตี้เออถี ข้อที่2 เราเรียนอินหาง ตี้ซานถี ซูเตี้ยน ร้านหนังสือ ฮวาเตี้ยน ร้านดอกไม้ นะคะ ชื่อฉาง ตลาด และสุดท้ายค่ะ อีเวียน อีเวียน แปลว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ โรงพยาบาลนะคะ เราเรียนกันไปแล้วทั้งหมด 6 คำ แล้วคุณมีสอนเสริมคำหนึ่งที่แปลว่าคุณหมอจำได้ไหมเอ่ย อีเซิง แปลว่าอะไรคะ อีเซิง แปลว่า คุณหมอ นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเริ่มกันค่ะ เราจะมาเริ่มข้อที่ 7 นะคะ นักเรียนก็เขียนเลข 7 แบบนี้นะคะ ข้อที่ 7 ชี 7 นะคะ กงซือค่ะ กง ซือ นะคะอ่ะเดี๋ยวดูครูมิ้นเขียนชัดๆนะคะ กง แบบนี้นะคะ ซือ ค่ะ อย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะคะ กง เกอง กง ซืออือ ซือ อย่าลืมเอาลิ้นดุนฟันข้างล่างคำว่าซือนะคะ กงซือกงแปลว่าสาธารณะค่ะ ซืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ตั้งที่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ แล้วก็เป็น ต่อสาธารณะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆ ก็สามารถใช้คำว่ากงซือแปลว่าบริษัทนะคะ บริษัท ที่เป็นที่รู้จักกันในนามกงซือนะคะ แปลว่าบริษัท นักเรียนก็เขียนภาษาไทยลงไปด้วยนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ตี้ชีถีค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ กงซือ กงซือ ออกเสียงตามคุณมิ้นด้วยนะคะ ค่ะ และคุณมิ้นจะเขียนคำแปลให้ดูนะคะ บริษัทค่ะ บริษัท company นั่นเองค่ะ บริษัทนะคะ และคุณมิ้นก็สอนเสริมคำหนึ่งนะคะ คำว่าทำงานค่ะ กง จั่ว กง จั่ว นะคะ กงออกเสียงเหมือนกับกงที่แปลว่าสาธารณะ แต่ใช้ไม่เหมือนกัน กงจั่วแปลว่าทำงานนะคะ นักเรียนอย่าลืมจดเพิ่มเติมนะคะ กงจั่ว คำว่าจั่วต้องเอาลิ้นดุนฟันข้างล่าง กงจั่วทำงานค่ะ เหมือนคุณแม่ คุณพ่อ พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะ ต้องไปทำงานใช่ไหมคะ หลายๆคนก็ทำงานที่บริษัทนะคะ ก็จะต้องใช้คำว่า ทาชี่ กงซือกงจั่วนะคะ เขาไปทำงานที่บริษัทนะคะ ชี่กงซือไปบริษัท กงจั่วแปลว่าทำงานนะคะ กงจั่วทำงาน และคำถัดไปค่ะ คำว่าอะไรเอ่ย ข้อที่ 8 ค่ะ ตี้ปาถี ข้อที่ 8 นะคะ ตี้ปาถี ข้อที่ 8 ค่ะ นักเรียนอย่าลืมวาดภาพประกอบมาให้ครูมิ้นด้วยนะคะ กง เหวียน กง เหวียน นะคะ กงเหวียนแปลว่าสวนสาธารณะค่ะ ดูชัดๆนะคะ กง สาธารณะ เหวียนค่ะ ตีกรอบให้กับสวนนะคะ สวน นะคะ เวลาเข้าไปในสวนเราก็จะมีกิจกรรมใช่ไหมคะ เราก็ต้องจ่ายด้วยเงินหยวนนะคะ อันนี้อักษรนี้นะคะ แปลว่าเงินหยวนนะคะ ซึ่งเงินหยวนนั้นมีค่าเท่ากับ 5 บาทไทย นะคะ 1 หยวน 1 หยวนเท่ากับ 5 บาทนะคะ เท่ากับ 5 บาทของไทยนะคะ เป็นเงินของสกุลเงินของประเทศจีนนะคะ เขาใช้เงินหยวนกัน นะคะ เอาใหม่นะคะ กง เหวียน อย่าลืมวาดภาพประกอบให้ครูมิ้นด้วยนะคะ กง เหวียน Imagine จินตนาการค่ะ กง สาธารณะ เหวียน แปลว่า สวน เหวียน นะคะ กงเหวียน สวนสาธารณะ กงเหวียน สวนสาธารณะค่ะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน นักเรียนลองคิดดูนะคะ ถ้ากงเหวียนแปลว่าสวนสาธารณะ แล้วถ้าฮัวเหวียนล่ะคะ ฮัวแปลว่าดอกไม้เราเรียนไปแล้ว ฮัวเหวียน ฮัวเหวียนจะแปลว่าอะไรคะ ฮัวเหวียน ข้อที่ 9 ค่ะ ฮัวเหวียน นะคะ ฮัวเหวียนแปลว่าสวนดอกไม้ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ สวนดอกไม้นั่นเองค่ะ ฮัวเหวียนนะคะ คุณมิ้นลองเขียนให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฮัว เหวียน สวนดอกไม้ค่ะ การบ้านของครูมิ้นนะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นไปหาคำศัพท์เพิ่มเติมที่คำว่าสวนอะไรเอ่ย มีสวนมากมายนะคะ สวนสนุก สวนอะไรอีกมากมายนะคะ ที่ไม่ใช่สวนสาธารณะกับสวนดอกไม้ และไม่ใช่ที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ สวนสัตว์ครูก็จะสอนแล้วด้วยนะคะ ฮัวเหวียน อย่าหาคำซ้ำนะคะ หาประมาณ 4 คำนะคะ และสัปดาห์หน้าเราจะเอามาแชร์ลิงก์กันในคาบเรียนนะคะ ฮัวเหวียน เขียนเลยค่ะ สวนดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ คือฮัวเหวียนนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ ถัดไปจะเป็นข้อที่ 10 นะคะ จะเป็นข้อที่ 10 แล้วนะคะ ข้อที่ 10 ก็คือ 第十题动物แปลว่าสัตว์นะคะ ถ้าสองพยางค์นี้แปลว่าสัตว์นะคะ ต้งอู้นะคะ ตามด้วยเหวียนนะคะ ดูครูมิ้นชัดๆนะคะ มี3พยางค์นะคะ ต้ง สัญลักษณ์ข้างหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับอะไรคะ ก้อนเมฆนะคะ หวินเนี่ยแปลว่าก้อนเมฆเนาะ ลี่แปลว่าพลังงาน พอเอามารวมกันแล้วก็คืออะไรคะ เวลาที่เรามองไปบนท้องฟ้าก้อนเมฆนั้นลอยไปลอยมาดูมีพลังงานใช่ไหมคะ ดูเป็นรูปสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ สมัยคนจีนเขาดูกันนะคะ สมัยก่อนคนจีนเขาดูกันนะคะ ว่าท้องฟ้าก้อนเมฆกลายเป็นอะไรคะ มีอากัปกิริยาค่ะ ต้งก็เลยแปลว่ากริยาแสดงอาการนะคะ อู้นะคะ อู้ ต้ง อู้ ถ้าสองพยางค์ก็เลยแปลว่าสัตว์นั่นเองนะคะ ถ้ามีคำว่าสวน เราจะต้องใส่คำว่าอะไรคะ เหวียนลงไปด้วยค่ะ ต้งอู้เหวียน ต้งอู้เหวียนนะคะ สวนสัตว์ ต้งอู้แปลว่าสัตว์ เหวียนแปลว่าสวน ต้งอู้เหวียน นักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามครูมิ้นนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนพินอินไปด้วยค่ะ เตอ อง ตง อ อู อู อู้ วอ เอียน เวียน เหวียน ต้งอู้เหวียนค่ะ แปลว่าสวนสัตว์นะคะ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนนะคะ คำแปลต้งอู้เหวียน แปลว่าสวนสัตว์ค่ะนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนนั้นไปเขียนมา 4 ข้อนะคะ ว่านักเรียนนั้นได้คำว่าสวนอะไร แต่ไม่ต้องส่งนะคะ ส่งแค่งานที่คุณครูมิ้นให้จด สัปดาห์หน้าถึงจะส่งนะคะ อัพลงให้เราซื้อนะคะ ว่าสวนต่างๆที่หนูหามานั้น 4 สวนนะคะ มีสวนอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ถัดไปค่ะ เราจะไปข้อที่ 11 ค่ะ 11 11 邮局ค่ะ 邮แปลว่าไปรษณีย์นะคะ จีแปลว่าการบริการ สถานที่ที่บริการไปรษณีย์รับส่งพัสดุนะคะ เขาเรียกว่า เหยวจีอ่ะ ดูครูมิ้นเขียนชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ 一二三四五六อ่ะครูมิ้นเขียนให้ดูนะคะชีเหยวค่ะ 八九十11 12 13 14ค่ะ เหยว U O U โย G U V U V นะคะ จริงๆต้องมีจุดข้างบน แต่เราไม่ต้องใส่ เพราะเราใส่วรรณยุกต์ จีเสียงจัตวาทั้งสองตัวเลยนะคะ โยจีสังเกตตัวแรกค่ะ จะเหมือนเป็นลักษณะอะไรเอ่ยนะคะ เป็นกล่อง เป็นแบบว่า เป็นพัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาต้องเดินทางไปทั่วนะคะ ต้องไปส่งนู่นส่งที่นี่นะคะ เดินทางไปทั่วนะคะ ส่งพัสดุไปรษณีย์คำว่าจีแปลว่าบริการ ก็คือเป็นกล่องเนี่ยต้องเอาไปส่งในที่ต่างๆนะคะ แล้วก็บุรุษไปรษณีย์ก็ต้องใช้ปากใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ เกี่ยวกับปากนะคะ ต้องใช้ถามว่าไปรษณีย์มาส่งครับนะคะ บริการมาส่งถึงบ้านคุณนะคะโยจีค่ะแปลว่าอะไรคะจีแปลว่าบริการ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการบริการโยจีแปลว่าไปรษณีย์ค่ะ คุณมิ้นสอนอีกคำหนึ่งเพิ่มนะคะ จดไว้ก็ดีค่ะโยเพี้ยวโยเพี้ยวนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ยโยเพี้ยว แปลว่าสแตมป์นะคะโยเพี้ยวโยเพี้ยวนะคะ สแตมป์นะคะ ดูนะคะโยเพี้ยวคุณมิ้นเขียนให้ดูนะคะโยเพี้ยวค่ะโยเพี้ยวค่ะโยเพี้ยวนะคะ แปลว่าสแตมป์ค่ะค่ะ นักเรียนอย่าลืมวาดภาพประกอบไปรษณีย์ด้วยนะคะ อาจจะวาดเป็นกล่องหรือซองจดหมายหรือสถานที่ไปรษณีย์ก็ได้นะคะโยจีแปลว่าที่ทำการไปรษณีย์นั่นเอง แต่ถ้าโยเพี้ยวแปลว่าสแตมป์ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ เรามาพบข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ข้อที่ 12 ค่ะ12题นะคะ คำว่าตำรวจเขียนยังไงเอ่ย นี่ค่ะ ปลูกฝังความสามารถในการเจรจาพูดแล้วก็รับเรื่องนะคะ จดบันทึก นี่คืออักษรจีนประมาณนี้ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยดีกว่า 一二三四五六七八九十11 12นักเรียนดูครูเขียนก่อนนักเรียนค่อยฝึกเขียนนะคะ十三十四十五十六十七十八十九ค่ะคำนี้อ่านว่าจิ่งค่ะ จิ่ง จิ่งที่แปลว่า ตำรวจนะคะเดี๋ยวครูมิ้นพิมพ์ให้นะคะคำว่าจิ่ง เอาใหม่นะคะจิ่ง ปึ๊บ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 ครูมิ้นเขียนนะคะเดี๋ยวมันจะออกขึ้นออกตัวหนังสือมาให้นะคะ จิ่งฉาค่ะนะคะใครไม่เห็นคำว่าจิ่งฉาเขียนยังไงวิธีการเขียนเดี๋ยวครูมิ้นจะ เสิร์ชไปให้ดูเลยนะคะแล้วก็คำว่าจีแปลว่าสถานที่บริการก็คือบริการการให้การแจ้งความนั่นเองนะคะก็คือนี่เลยค่ะ police headquarter police station นะคะ
警察局。
警
ฉา
察局。
จี police station นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะจิ่งฉาจีเราเขียนยังไงเอ่ย ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จิ่งค่ะตัวนี้แปลว่าจิ่งตำรวจค่ะจิ่งฉาตำรวจต้องตรวจสอบคำว่าฉาตรวจสอบค่ะ ต่อไปจีค่ะที่แปลว่าบริการสถานที่ที่ให้บริการนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คำว่าจิกค่ะเขียนยังไงเอ่ย บนลงล่างซ้ายไปขวาเสมอนะคะ จิ่ง ฉา ตำรวจแต่ถ้าจิ่งฉาจีแปลว่าสถานีตำรวจนะคะ คำว่าฉาอย่าลืมเอาลิ้นแตะเพดานข้างบนฉา จิ่งฉาตำรวจจิ่งฉาจีจีแปลว่าสถานที่บริการนะคะก็คือบริการรับแจ้งความนั่นเองค่ะ นะคะใครมีปัญหาก็มาหาพี่ตำรวจ
警察局。
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวครูมิ้นจะอัพอัลบั้มให้นะคะก็คือจะมีรูปต่างๆอัพลงไปให้แล้วก็นักเรียนสามารถดูท้ายคลิปนะคะครูมิ้นตัดต่อไว้ให้แล้วซึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะไปดูได้ในอัลบั้มแล้วก็ในคลิปวิดีโอท้ายคาบนี้เลยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะคะ ส่งการบ้านด้วยนะคะ การบ้านครั้งนี้ก็คืออะไรคะ ให้นักเรียนทำไมคะ จดนะคะ ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 12 จริงๆแล้วนักเรียนที่เรียนไลฟ์สดนะคะ ก็ไม่มีการบ้านแล้ว เขาก็ส่งได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนที่เรียนวิดีโอนะคะ นักเรียนจะต้องมีภาระก็คืออะไรคะ ทำงานนะคะ จดไปด้วยเรียนไปด้วย แต่นักเรียนก็เก่งได้เช่นกันนะคะ นักเรียนก็ทำได้เช่นกัน เดี๋ยวครูมิ้นจะรอดูนะคะ ว่านักเรียนที่เรียนวิดีโอนั้นจะสอบปลายภาค 20 คะแนนได้หรือไม่ ซึ่งครูมิ้นจะสอบประมาณสิ้นเดือนกันยา หรือไม่ก็ต้นเดือนตุลานะคะ ตุลาคม เพราะว่าเราจะปิดเทอมกันประมาณกลางเดือนตุลานะคะ ฉะนั้นนะคะ นักเรียนก็จดลงสมุดเลยค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ งานส่งนะคะ หลังจากที่ครูมิ้นสั่งนะคะ ในแต่ละห้องหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอไปแล้วที่ครูมิ้นโพสต์นะคะ ส่งงานได้หลังจากที่ดูเสร็จนะคะ ภายใน 1-2 วันนะคะ 1-2 วัน ให้อย่างช้าไม่เกิน 3 วันนะคะ โอเคนะคะ ครูมิ้นก็จากกันด้วยดีใจเจียลาก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย